Breaking News by Kookie. South Korea summons Cambodian envoy over abduction case. Good evening. South Korea has officially summoned Cambodia's ambassador in Seoul following the brutal abduction and death of a South Korean university student in Cambodia. Authorities said the victim had been lured by a fake job scam and was later found dead after being tortured by members of a criminal network. Seoul's foreign ministry expressed deep outrage and strong regret, demanding Cambodia take immediate action to ensure justice and prevent further incidents. The ministry also raised its travel alert for Cambodia, urging Korean citizens to remain cautious when applying for overseas jobs. Analysts say the incident could strain relations between the two nations if Cambodia fails to respond decisively. This is Breaking News by Kookie. เกาหลีใต้เรียกอัครราชทูตกัมพูชาชี้แจง หลังนักศึกษาถูกลักพาตัวและเสียชีวิต สวัสดีค่ะ รัฐบาลเกาหลีใต้เรียกอัครราชทูตกัมพูชาประจำกรุงโซลเข้าชี้แจงอย่างเป็นทางการหลังเกิดเหตุ นักศึกษาเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวและเสียชีวิตในประเทศกัมพูชา เจ้าหน้าที่ระบุว่าเหยื่อถูกหลอกให้ไปทำงานจากแก๊งสแกมออนไลน์ ก่อนจะถูกทรมานจนเสียชีวิต โดยมีเครือข่ายอาชญากรรมอยู่เบื้องหลัง กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้แสดงความไม่พอใจและเสียใจอย่างรุนแรง พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาดำเนินคดีอย่างจริงจัง และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก ขณะเดียวกันทางเกาหลีใต้ได้ยกระดับคำเตือนการเดินทางไปกัมพูชา พร้อมเตือนประชาชนให้ระวังการสมัครงานในต่างประเทศอย่างเข้มงวด ผู้เชี่ยวชาญมองว่าหากกัมพูชาไม่เร่งแก้ไข เหตุการณ์นี้อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้ค่ะ นี่คือ Breaking News by Kookie.